อันนี้เป็นเตาเผาถ่านนะครับ เป็นระบบอะไรพี่เยี่ยมแบบนี้เขาเรียกระบบอะไร
ฮะ
แบบนี้เขาเรียกระบบอะไรครับเนี่ย
น้ำมันเก่า ใช้น้ำมันเก่าเป็นเชื้อเพลิงอบไม้ให้เป็นถ่าน มันเรียกอบไม้ให้เป็นถ่าน
น้ำมันเครื่องบ่
อันนั้นเป็นน้ำมันไม่ใช่น้ำมันเครื่องเป็นน้ำมันพืชเก่าที่เราทอด
อ๋อ
หมูทอด กล้วยเค้กทอดอะไรก็ เอามาใช้เป็นเชื้อเพลิง พุ่งเนาะ
เราไงก็บ้านในเรื่องนี่
นะครับ พามาชมโรงงานนะครับ
ควรร่วมกันควร
เป็นโรงงาน อบถ่าน ไม่ใช่การเผาเนาะพี่เยี่ยมนะ
อันนี้เป็นการอบไม้ให้เป็นถ่านอันนี้เผา
เป็นการอบไม้นะครับ
ตัวนี้เผา
ตัวข้างในเป็นถัง200 ลิตรใช่ไหม ที่นำมาตัดครึ่งเนาะ
ตอนนี้มันนี่น้ำมันตัดเอาตัดเหลือสองส่วน
อ๋อครับ
ตัดออกหนึ่งส่วน
ครับ ตัดออกครึ่งหนึ่งนะครับ
ตัดออกหนึ่งในสาม
1 ใน 3อันนี้เป็นพัน
เตามินิ เตาขนาดเล็ก
นี่ครับของเล่น ใหม่นะครับ ของเล่นใหม่ของพี่เยี่ยมเขา อยู่ในสวนยาง สวนยางก็มีครับสวนยูคาก็มี
อะไรพูด
ชุดนี้เป็นเศษไม้ฟืนนะครับ ไม้รวมเนาะ
ครับมาโร
ไม้รวมมีป่ะ นึกว่าไม้ยูคา อันนี้เป็นฟืนนะครับตัดสั้นๆ
เดี๋ยวรัฐบาลนำมาปิ้งเนี่ยมึง
เกือบหมดป่าแล้ว เตาหนึ่งนี่ใช้เวลา เผากี่ชั่วโมงพี่เยี่ยม
นี่อ้อยมาชั่วโมงครับ
ไอ้5 ชั่วโมง4 ชั่วโมง5 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง5 ชั่วโมง
ประมาณเนื้ออ่อนก็มันอยู่มาเพล ไม้ใหญ่ก็
ครับ
ถ้า ไม้ธรรมดามันก็สี่ไม่ถึง สังกะสีนรงจะยาว
ผมไม่กล้าเผาถ่านครับผมกลัวหำดำครับไปจับหำเยี่ยวแล้วหำดำ ครับ อาชีพเผาถ่านเนี่ยเป็นอาชีพที่ดีครับ หาเงินง่าย พี่เยี่ยมแกก็ดัดแปลงถังไปเรื่อย
ให้จับแล้วเฮ้เฮ้เฮ้ ไปอารนองไง
ใช่
อาบเลย
<coughs> ถ้าลองใช้งานจะได้ยินเสียงอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เวลายกแก้วเนี่ย แข็งแรงมาก <coughs> ถ่านบรรจุถุงเนี่ย ขายถุงเท่าไหร่พี่เยี่ยม
ถุง25 บาท
ถุง25 บาทครับ สาวแก่แม่ไม้ล่ะ
ฟรี
บ่
สาวแก่
สาวแก่แม่ไม้เนี่ยส่งถึ
ถุงละ 20สาวฟรี
งห้องนอนครับ แต่เมียเขาเนี่ยคิดแพงหน่อยใช่ไหมถุง50 บาท โอ้
กลับไปบ้าน
ก้าวอยู่ล่างเลย เรา
สาวมัธยมสั่ง ส่งฟรี ไม่ต้องจ่ายตังค์
ติดคุกเอา
ติดคุกเอา
เอาพี่เยี่ยมถ้าสมมติเราจุดแบบนี้ตอนแรกเราใช้ฟืนไหม
ตี
ไม่ต้องเลยน้ำมันเลย
จับเราก็ได้ต้องจับกล้อง
เวลาทำคลิปเขาจะเป็นคนพากย์ครับ
ใช้ทิชชู่ใช้เชื้อเพลิงก่อนก็ได้เสียบผ้าก็ได้ทิชชู่ก็ได้
อ๋อ
ให้มันติดไฟก่อนแล้วพอมันร้อนมันก็จะไหม้ของมันเอง
อ๋อ โอ้ตรงนี้ มีสวนยางครับแล้วก็มี เม็ดยาง ตกลงมางอกเยอะเลยนะครับ บรรยากาศรอบๆข้างนะครับ ข้างๆโรงงาน อันนี้เป็น น้ำส้มควันไม้เนาะ ทาอะไรได้บ้างพี่เยี่ยม
น้ำส้มควันไม้
น้ำส้มควันไม้ทาอะไรได้บ้าง
ไปโยนมือหนัง Google เลย
อ๋อ
ไปโยนน้ำส้ม ขวนไม้ เพราะถ้าโยนจะสู้มือสู้ยางหอม จะอ้อยเอาสู้เวซึมลื่น
อ๋อครับ ใช้ราดส้วมนะครับ เขาจะ ซึมเร็วย่อยสลายเร็ว
ไล่แมลง
โอ้ปีนี้ได้ปลายยางแล้วครับ
ต้นไม้ไม่ไล่เลย
ไล่เมียได้ไหม มาทักทายพี่น้องครับ มือใหม่ทำคลิปครับ ขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจครับกดติดตามให้ขอบพระคุณอย่างสูงครับ โชคดีมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านครับสวัสดีครับ